นี่นั่น แต่พอมาอยู่โหสงสารตัวเองยังกับหมาข้างถนนแกว่าจังสิเลยเด้ มาทุกคน มากินโกโก้นอนในจักแก้วเนาะค่ะก่อนที่จะได้มาคุยกันเป็น มืดๆมัวๆจั่งใดเบิ่งดูอ่ะเมื่อกะตะเว็นออกทุกคนค่ะเบิ่งใบไม้โลดสีใบไม้ก็สีเหลืองอ้อยห้อยแล้วนะคะเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนไปอีหลี สาวสว่างกับเมื่อวานก็บ่ได้เฮ็ดทอกเฮ็ดคลิปลงเนาะค่ะคือพักผ่อนโดยที่ว่าแฟนบอกว่าขอร้องนะเธอไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นวันนี้ขอคือเงียบๆคือเราดูหนังฟังเพลงไปบ้างเถอะก็เลยให้ตามใจเขาสักวันหนึ่งและก็มีแขกมาบ้านช่วงเย็นๆเนาะค่ะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างทุกคนค่ะสิมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เนื้อหานี้เป็นเนื้อหาของพี่อีกคนหนึ่งที่ฝากเข้ามาเพื่ออยากจะให้เล่ามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจและก็เป็นข้อการศึกษาเนาะค่ะเกี่ยวกับเมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอกแล้วก็คนที่เฮาสิรู้จักเขาหน่อยหรือหลายก็ตามเนาะค่ะ เอาง่ายๆคือไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มต้นเนาะแกก็อยากจะเล่าว่า ใน part ที่แกเล่าเนาะทุกคนเอาตรงๆโลด <coughs> เริ่มต้นก็คือว่า ด้วยที่มาอยู่กับฝรั่งแล้วเนาะก็เราก็แบบว่าจั่งใดล่ะได้ ช่วงระยะหนึ่งก็มีลูกกันเนาะมีลูกกันลูกนี่ก็ยังอยู่ประมาณขวบนะยังไม่ถึงขวบด้วยซ้ำไปนะคะ หลังจากคลอดเรียบร้อยแล้วนี่ก็สิมีปัญหาเรื่องที่แบบเกลียดขี้หน้าผัวบ้างหรือเปล่าหรือว่าอะไรมันต่างๆนานามาเนาะแต่ว่าทุกๆมื้อผัวก็หลังเลิกงานแล้วก็สิไปเมาแอะเมาแอะแล้วก็สิมีเรื่องผู้หญิงมาพร้อมทุกคนค่ะเป็นระหองระแหงไม่เข้าขากันนานพอสมควรว่าง่ายโลดคือแบบ หมดสภาพของเรื่องผัวๆเมียๆน่ะ เรื่องผัวๆเมียๆซุมเจ้าเข้าใจนะข้อยหมายถึงอีหยัง ก็ไม่มีอะไรกันทั้งสิ้นทุกๆครั้งผัวมาก็จะถามโน่นนี่นั่นเมียก็กระจ้วงใส่ให้นั่นแหละบอกง่ายก็คือด่าทอกันนั่นแหละ กระทบกระทั่งกันลิ้นกับฟันนะคะ ผู้ผัวนี่ก็สิประชดในเชิงที่ว่าเอ้า เธอคือว่าเธอสิออกหนีเป็นหยังคือบ่หนีเมียก็สิว่ากูสิเก็บกระเป๋าหนีตอนนี้ละอีก2มื้อมึงก็บ่เห็นหน้ากูทำนองนี้เนาะ ในระหว่างที่มีปัญหาระหองระแหงกันนั้นแกก็ยังเฮ็ดงานอยู่เด้ทุกคนแกก็ยังทำงานอยู่นะแต่ว่าทำงานกับคนไทยด้วยกันเนาะเผลอๆคน บ้านเดียวกันอีกต่างหาก ง่ายๆเลยนะคะ อยู่ <coughs> โทษทีนะ แล้วแกก็ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนคนนี้นะคะ เขาก็คุยแบบว่าจะไปทนมันทำไม ฝรั่งน่ะ หาไหนก็หาได้ ทำยังไงก็ทำได้แหละ ไม่จำเป็นต้องเอาไปอยู่กับเขาหรอก ทนไม่ไหวก็ออกมา ออกมาอยู่กับฉันนี่ ออกมาเลย ออกมาเตรียมตัวออกมาเลย คุยกันทุกมื้อทุกมื้อทุกคน จนครบไปเรียบร้อยแล้ว กายอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ ด้วยความที่มั่นใจแล้ว ตัวเจ้าของเนี่ยมั่นใจแล้วว่า ถ้าก้าวไปแล้วจะไม่พลาดแล้ว เพื่อนกูมีรับแล้ว เออ เพื่อนกูมีรับแล้ว กูก็ต้องฟ้าวแล้วนะ เออ ก็จะได้ไปอยู่ตัวคนเดียวสบายๆนะ ลูกน่ะก็ผลัดกันคนละ 2 อาทิตย์ ทุกคนคะ เลี้ยงลูกเนาะ ถ้าอยู่ที่นี่ก็จะเป็นทำนองนั้นนะคะ เลี้ยงลูกก็จะง่ายขึ้นสักนิดนึง คือจั่งว่าล่ะ แล้วที่นี่แกก็บอกเลยว่า อ้าว กูเสี่ยงดวงออกมาตายเอาดาบหน้าแล้วเว้ย เออ ผัวเนี่ย สนไม่สนกูไม่ง้อแล้ว อ่ะ กูก้าวขาออกมาแล้ว ก็ถือกระเป๋ากระเป้ใบเดียวล่ะทุกคนคะ ออกมาด้วยที่ว่าคิดเทิงคิดแบบว่าคิดน้อยใจจากผัวพร้อมนี่ล่ะ แล้วก็ผู้ผัวนี่ก็บ่ได้สนใจนะ ในช่วงระยะเวลานั้นเขาก็คือติดซออาสนะคะ ทุกคนคะ เราเน้นออกมาเลย <laughs> ซออาสนะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้รู้จักไปแปลเอาเด้อ <laughs> แล้วในความที่เขาติดน่ะ เขาก็บ่ได้รำไรนำลาวเนาะ แล้วเขาก็บ่ได้ถามถึงด้วยนะว่า เธอเป็นจั่งใด สำบายดีบ่ โน่นนี่นั่นนะ แกก็มาอยู่กับเขาอยู่ที่ทำงานนั่นแหละ อยู่ประมาณได้สัก 2 อาทิตย์ ราวๆนั้นนะ ช่วงแรกๆนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทุกคนก็จะ เขาเรียกว่าทำงานไปก็จะอาบน้ำแต่งตัวขึ้นนอนเลย ขึ้นนอนกับข้างบนเนาะ หมู่เจ้ามันก็ง่ายขึ้นแหน่จักหน่อยนะคะ นอนข้างบน ทำงานข้างล่างก็สบายนะ ไม่ต้องไปทำที่อื่นไกลใช่ไหม เออ แต่บาดนี้ห้องนอกห้องน้ำนะคะ ทุกคนคะ ก็ต้องใช้นำเขา บาดนี้เจ้าของร้านเริ่มบ่พอใจทุกคนคะ เริ่มแบบอิหยังก็ฟรี อันนั้นก็ฟรี คือผัวเขาบ่ค่อย ค่อนข้างที่จะบ่พอใจ ก็เริ่มมีปัญหาละ ถกเถียงกันละบาดทุกคน ปิดประตูห้องน้ำ ไม่ได้ให้ใช้ ไม่ให้เข้าทำภารกิจอะไรทั้งสิ้นน่ะ 3 วันเต็มๆ ห้ามเฮ็ดหยังทั้งสิ้น ข้อยก็สงสัยคือกัน เจ้าอยู่ได้จั่งใด ข้อยก็ถามเนาะ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ เวลาทำงานก็อยู่ข้างล่างเลย อาจจะขี้เยี่ยวก็อยู่ข้างล่างเลย แกบอกอย่างนี้เนาะ ฉันก็คิดว่าฉันมาอยู่กับเพื่อน เพื่อนจะให้ใจเต็มร้อยนู่นนี่นั่น แต่พอมาอยู่โหสงสารตัวเองยังกับหมาข้างถนน แกว่าจังสิเลยเด้ สงสารตัวเองมาก ไม่รู้จะต้องทำยังไง บังเอิญเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะอยู่จริงๆน่ะ ต้องเช่าบ้านอยู่นะ เขาบอกเงี้ยต้องเช่าห้องอยู่ ห้องนั้นก็คือมันก็ติดกับร้านเขานั่นแหละ ติดกับที่ทำงานนั่นแหละทุกคน มันเป็นบ้านนะ บ้านโล่งๆนี่แหละ บ้านโล่งๆเลยไม่มีอะไรนะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แกก็ไปอยู่กับเขาก็ในลักษณะที่ว่าเขามีพร้อมไว้เรียบร้อยใช่ไหมเหมือนกับ guest room อย่างเงี้ย แกก็ไปนอนอยู่แม่นบ่บาดเขาไล่ขาออก ให้เวลา3 วันนะ ออกเลย ไม่ให้อยู่แล้วข้างบนนี้ไม่ให้อยู่ จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปทำนองนั้นทุกคน แกก็ฟ้าวออกมา ออกมาอยู่แกก็มาเสียค่าเช่าห้องอยู่นั่นแหละก็อยู่ของเขาว่าง่ายๆมันก็เครือข่ายของเขานั่นแหละเขากำลังสิเช่าอยู่ เขากำลังสิซื้อแต่ว่าให้เฮาไปเช่ามันจั่งใดข้อยก็งงอยู่คือกันนะ กรณีนี้ข้อยก็ยังงงอยู่ เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่ใช่เขานะคะ แต่ว่าได้ทำการเช่าเนี่ย คือเช่าปากเปล่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเงินนี่ต้องเสียทุกเดือน 350 บวกค่าน้ำเข้าไปด้วยนะคะ 150 ทั้งหมด 500 500 ยูโรนะคะทุกคน อันนี้อยู่ผู้เดียวนะ ไม่มีเครื่องใดๆ ข้างในไม่มีนะ เตียงที่นอนก็บ่มีพื้นโล่งๆอิหยังก็โล่งๆเบิดทุกอย่างทุกหม่อง เราบ่มีฮอดหม้องนอน เราก็ได้หาผ้าปูนอนคือว่า <coughs> หรือว่าแกไปทันคือได้ซื้อเตียงหรือเปล่าบ่แน่ใจนะจุดนี้นะคะทุกคน อาจจะได้ต่อ part 2เด้อค่ะ ทุกคนค่ะเล่าเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอยากจะให้ทุกคนได้ฟังรายละเอียดมันหนักๆในจักหน่อยเนาะแกก็อ่ะตกลงว่าไม่ให้กูอยู่ก็ไม่เป็นไร กูก็จะไปเช่าห้องมึงอยู่นี่แหละอ่ะมึงให้กูเช่า กูก็ตัดสินใจเช่า แล้วก็เช่าไปเลยทุกคน 350 ต่อเดือน แล้วก็ค่าน้ำอีก150ค่าน้ำอันที่จริงน่ะบ่ได้เสียเด้ เพราะว่ามันเป็นน้ำฝน ทุกคนมันเป็นน้ำฝน แล้วก็ค่าไฟนี่แทบสิบ่ได้เสียหยังก็ยังต้องได้เสียคือเก่า ความหมายของเรานั่นเนี่ย นี่แหละคือแบบปัญหาตำจิตตำใจเราหลายเท่าเราแบบคือน้อยอกน้อยใจคือ แล้วกูจะทำยังไงเนี่ย กูก้าวขาออกมาแล้ว กูนึกว่าเพื่อนกูจะดีกับกูแล้วกูจะได้แบบว่า คือหาที่อยู่ได้แบบสบายเลยทำงานก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องไปเดินวิ่งเต้นอะไรที่อื่น เพื่อนคงจะดี ที่ไหนได้ โอ้โห มาได้แค่2 อาทิตย์ มันตัดหางกูปล่อยวัดเลยว่าซั่นนี่แหละทุกคนขามันเป็นตาซังกับ
ไปฟังตรงนี้
part 2ต่อเลยเด้อจ้ะ